สวัสดีนะครับ ขอต้อนรับสู่ช่อง 27 นะครับ วันนี้ก็เป็นอีกวันหนึ่งที่เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับการกินนะ วันนี้ก็จะเป็นมาม่าที่จะเอามาทดลองนะ ก็จะเป็นมาม่าตัวนี้ นี่ ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือ รสอะไรนะ เพราะอ่านไม่ออก มันเป็นเกาหลีอ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกินกันนะ เดี๋ยวจะมาทดลองกินนะครับ เราก็จะ ว่ามันเผ็ดไหม แล้วมันคือรสชาติอะไรก็อ่านไม่รู้อ่านไม่ออก เดี๋ยววันนี้มาลองกินกันครับ ไป โอเค ตอนนี้เมื่อกี้ผมก็ครบแล้ว วันนี้ก็จะมี ที่เราไปทำมาเมื่อกี้ มันกินแค่มาม่าอย่างเดียว มันก็รู้สึกว่ามันจะ รสชาติ มันจะน่าจะ จืดไปแล้วก็ไม่ได้โปรตีนอะไรเงี้ย ผมก็เลยเอานี่ เป็นหมูด้วยนะ หมูสับมาเอาไปใส่ด้วย แต่เรื่องรสชาติมันก็ยังเหมือนเดิมนะ เพราะมันน่าจะเป็นมาเป็นแห้งไง มันก็ทำให้เรารู้จักรสชาติอยู่แล้ว อันนี้ก็ไปเรียบร้อยแล้ว นี่ก็เรียบร้อยแล้วฮะ เอาไป ต้มมาแล้ว เส้นมันก็โอเคอยู่ ถ้าเรื่องเส้นเนาะ ผมว่ามันน่าจะเหมือนมาม่าเผ็ด ที่เขามันเอามาทำตั้งแต่แรกอะ แต่รสชาติเผ็ด นรกเผ็ดอะไรพวกนี้เยอะแยะ อันนี้ก็จะเป็นอีกอันนึงเป็นรสชาตินี้ ที่เอาให้ดูนะ แล้วข้างในมันก็จะมี ซอส มีอันนี้อยู่ เพื่อไม่เสียเวลาเนาะ ลองกันเลยดีกว่า หิวเหมือนกันนะ นี่ ขอชิมกัน กลิ่นแรกๆได้กลิ่นเหมือนนมเส้นนะ กินเหมือนนมเลยครับผม อยากกินอยากกิน ใส่ซอสไปแล้ว สีเหมือนกันเลย เผ็ดเหมือนกันเลยอ่ะ เหมือนกับเผ็ดคูณ2เผ็ดคูณ3เลยนะ เผ็ด แล้วก็ แต่เผ็ดอันที่เป็นเผ็ดสุดนะ ที่มันเป็น1ล้าน หน่วยของเผ็ดอ่ะนะ ผมยังไม่ได้กินนะครับ วันนี้ก็จะลองอันนี้ก่อนว่ามันจะเผ็ด หรือว่าเป็นรสชาติอะไรนะ เพราะว่าซื้อมาแค่อยากลอง เอามาลองดู คือเสียดายนะ ซองหนึ่งแพงนะ เรียบร้อย แล้วก็เกล็ด อันนี้ก็น่าจะเป็นเครื่องปรุงเนาะ อ้าว ฉีกไม่โดนอีก อ๋อ เป็น ใส่เป็น นี่มันเป็นแห้งหรือเป็นน้ำเนี่ย แห้งนี่ แห้ง มันต้องไปต้มก่อนหรือเปล่า ต้มช่างมันเถอะ ก็มันจะเป็นประมาณแบบพวก อะไรนะ ผลไม้แบบเนี้ยที่เขาแบบมันขึ้นมาให้ตรงเนี้ยนะมันจะเป็นขึ้นประมาณเนี้ยอันนี้มันจะเป็นประมาณเนี้ย เดี๋ยวเราก็จะลองคนนะครับผมว่ามันน่าจะเหมือนกับ คิดว่ามันน่าจะเหมือนกับ มาม่าเผ็ดทั่วไปนะ แต่ไม่เผ็ดมาก คือ กินได้น่าจะพอกินได้นะ คือเราอ่านไม่ออกไงไม่รู้ว่าเป็นอะไรใครที่อ่านออกนะก็ช่วยเม้นต์หน่อยนะครับ มันเป็นซัมยังบูดักฮอตชิคเก้นหมาล่า หมาล่าราเมง อันนี้เป็นหมา รสหมาล่าสูตรเผ็ดรสหมาล่านี่รสหมาล่านะ รู้แล้วนะมันคือรสหมาล่า โง่ตั้งนานเนี่ย ไม่ได้อ่านข้างหลัง ปกติหมาล่ามันจะแบบเผ็ด มันจะเข้ากินไปก่อนแล้วมันก็จะเผ็ด ตอนหลังนะแต่อันนี้รู้สึกแบบมันไม่ได้ ก็ไม่ได้เผ็ดขนาดนั้นนะ เผ็ดคูณ2น่าจะเยอะ work กว่านะ เราจะลองชิมให้ดูนะครับ มันรู้สึกแบบปิ๊ดปิ๊ดปิ๊ดแบบเล็กๆเล็กๆเผ็ดแบบ นิดนิด หม่าล่ามันจะคล้ายๆหม่าล่าเนาะ รอไปสักแป๊บนึงก่อนนะครับว่ามันจะเผ็ดขนาดไหน เริ่มมาแล้วแต่มันไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดปี๊ดอะมันแค่รู้สึกว่าเผ็ดนะรู้สึกซ่า แค่นั้นเองประมาณนี้ตอนนี้รู้สึกประมาณนี้นะ เอาหมูมาด้วยหมูสับที่เราเอามานะ โอ้ ก็ลองกินมาด้วยขยำไป รสหม่าล่านี่เองคือเขามีให้อ่านข้างหลังไง โง่เอง พูดเลยว่าโง่เอง ไม่เผ็ดแบบ ไม่กันนะรู้สึกแบบ คือแบบทนได้สบายอะรู้สึกว่าทนได้นะ สำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดนะผมก็กินเผ็ดระดับหนึ่งนะแต่ไม่ได้เผ็ดแบบเผ็ดมากอะไรเงี้ยไม่ค่อย พริกสัก 6-7 เม็ดอันนี้พอได้อยู่แต่ถ้าแบบ10 เม็ดนี้เนี่ยน่าจะไม่ไหว แต่อยากจะลองที่แบบเป็นเผ็ด1 ล้านสโควิลอะไรสักอย่างก่อนอยากจะลองเหมือนกันแต่ก็ เดี๋ยวว่าหาโอกาสหน้าจะมาลองให้นะครับ แต่มันก็จะมีรีวิว แล้วคนที่มาทำมาเยอะแล้วไงก็รู้สึกว่าแค่เนี้ย ก็เลยอยากทำอันนี้มากกว่าเพราะอันนี้แบบยังไม่ค่อยมีใครทำเท่าไหร่ แต่ความรู้สึกพูดถึงความเผ็ด เผ็ดน่าจะอยู่มา 3-4 เม็ดไม่ได้แบบร้อนแรงอะไร หมูนี่แบบ ก็เป็น เอาเป็นว่าสรุปแล้วมันก็คือเผ็ดประมาณ 3-4 เม็ดประมาณนี้ถ้าเป็นพริกไทยนะ แล้วก็จะไม่เผ็ดแบบอย่างเงี้ยเริ่มจะแบบเผ็ดขอบปาก ไม่ได้แบบมากมาย ถามว่าคนที่กินเผ็ดได้ระดับหนึ่งก็ผมว่าน่าสบาย ก็จะมารีวิวให้ประมาณนี้นะครับ ว่ามันเป็นอะไรนะ เดี๋ยวก็คราวหน้าเราจะมา ทำอะไรอีกเดี๋ยวติดตามนะ ช่อง 27 October นะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับ